สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องของเช เกบาร่าบางคนก็เรียกเชกูอาล่าเชกูบาล่าอะไรแล้วแต่นะคนไทยก็เรียกเป็นสารพัดสารเพนก็เพราะเป็นนักปฏิวัติ นะครับเราจะเห็นภาพของเชเนี่ย เกิดขึ้น ก่อนที่จะมีการชุมนุมประท้วงของม็อบใดๆก็แล้วแต่ จะมีภาพของเช โผล่ขึ้นมา ไปดูเรื่องของเชก่อน นะเชเป็นใครมาจากไหนหุ้นส่วนถามผมว่าทำไมเชจึงโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นะครับในช่วงเวลานี้ประเทศไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการปฏิวัติมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจะเกิดเชขึ้นมา จะเห็นภาพเช เป็นภาพผู้ชายใส่หมวกเป็นหมอ นะครับผมฮิปปี้โผล่ขึ้นมากระทันหันมันเกิดอะไรขึ้น ผมจะเล่าในเชิงกลยุทธ์ให้ฟัง เอาประวัติก่อนเชเป็นใคร เออร์เนสโต เกบาร่าเนี่ยนะครับหรือเชเป็นชาวสเปนรู้จักกันในนามของเช นะฮะก็เกิด วันที่ 14 มิถุนายน นะฮะเป็นนักปฏิวัติ ล้มลัทธิมาร์กซ์คือล้มคอมมิวนิสต์ นะครับ นาย แพทย์นักเขียนผู้นำกองโจรนักการทูตและนักทฤษฎีการทหาร ชาวอาร์เจนตินา นะครับ ในฐานที่เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งทางประวัติศาสตร์ของคิวบา ใบหน้าของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ พบไปทั่ว <coughs> ของการต่อต้านและการก่อการกบฏเห็นไหมฮะ และเป็นตราต้นแบบที่รู้จักกันในนามสากลภายใต้ วัฒนธรรมสมัยนิยม นะ ครั้งยังเป็นหนุ่มเนี่ย เกบาร่าเนี่ย ได้เดินทางไปทั่วทวีป อเมริกาใต้และเขารู้สึกสะเทือนใจเรื่องความ อดอยากความหิวโหยความยากจนโรคภัยที่เข้ามาเขาเป็นหมอด้วยนะ ความปรารถนาทำลายล้างที่มองว่าเป็นการขูดเลือดของนายทุนในลาตินอเมริกา ผลักดันให้เขามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในการ ปฏิรูปสังคมกัวเตมาลา ภายใต้รัฐบาลฮาโกโบกุสมัน นะครับแต่สุดท้าย ประธานาธิบดีผู้นี้ก็พ้นจากตำแหน่งหลังจากถูกรัฐประหารซึ่งได้รับความช่วยเหลือจาก CIA เห็นไหมสรุปเชเกี่ยวข้องกับ CIA ด้วยนะ ตามคำร้องของบริษัทยูไนเต็ด กรุ๊ปซึ่งนั่นทำให้อุดมการณ์ทางการเมืองของเกบาราแข็งแกร่งขึ้นต่อมาอาศัยอยู่ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ นะครับเขาพบกับราอุส ฟิเดกัสโตนะครับเข้าร่วมกระบวนการในช่วง วันที่ 26 กรกฎาคมและเดินสายเข้าสู่คิวบา นะโดยใช้เรือยนต์ขนาดเล็กกลันมาด้วยจุดประสงค์ขับไล่เผด็จการ รุกเคนเซียวบาติสตาซึ่ง สหรัฐอเมริกาหนุนหลังอยู่ เชพลิก นะครับ ไม่ช้าเกบาร่าก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในกองกำลังกบฏดังกล่าวซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการและมีบทบาทสำคัญในกองทัพกองโจรซึ่งสามารถล้มระบอบบาติสตาได้สำเร็จภายในเวลา 2 ปี ภายหลังปฏิวัติคิวบา เกบาร่ามีบทบาทสำคัญในหลายอย่างในรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นร่วมการพิจารณาคดีของศาลปฏิวัติเขาเรียกว่าศาลปฏิวัติเลยนะครับ และพิพากษาให้ผู้ต้องโทษ อาญาสงครามถูกยิงเป้าโดยชุดยิงริเริ่มการปฏิรูปที่ดินเกษตรกรในฐานะรัฐมนตรีอุตสาหกรรม เป็นหัวหอกการรณรงค์เพื่อการรู้หนังสือทั่วประเทศซึ่งประสบความสำเร็จนะครับปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศผู้ว่าธนาคารแห่งชาติและผู้อำนวยการสอนให้แก่กองทัพคิวบาและเดินทางไปทั่วโลกในฐานะผู้แทนทางการทูต สังคมนิยมคิวบา นะต่อมาก็เป็นคอมมิวนิสต์นะว่าง่ายๆฮะตำแหน่ง ดังกล่าวนะครับยังทำให้มีหน้าที่หลักในการฝึกสอนกองกำลังอาสาสมัคร ที่สามารถขับไล่ผู้ปกครองอ่าวฟิกซ์ออกไปได้และชักนำให้สหภาพโซเวียตเข้าติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบาซึ่งกระตุ้นให้เกิดวิกฤต ขีปนาวุธในปีค.ศ. 1962 นอกจากนี้เขายัง เป็นนักจดบันทึกและเขียน ที่ผลิตผลงานออกมาเป็นจำนวนมากนะครับและเขียนคู่มือปฏิบัติการแบบกองโจรที่มีอิทธิพล อย่างมากต่อปฏิบัติการภายหน้ารวมทั้งบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับการเดินทางไปทั่วทวีปด้วยจักรยานยนต์ในวัยหนุ่มของเขาประสบการณ์ชีวิตและความเป็นอยู่ความรู้เกี่ยวกับลัทธิมาร์กซ์แล้วก็เลนินนะครับนำพาให้เขาสรุปว่าต้องด้อยพัฒนาและตกอยู่ในสภาวะพึ่งพาของโลกที่ 3 เป็นผลที่แท้จริงของจักรวรรดินิยม ลัทธิอาณานิคมแนวใหม่และทุนนิยมผูกขาดนะเอาคร่าวๆอย่างนี้แหละ สรุปเชก็ตายปลอมตัวตัดน่งตัดหน้าจะไปปฏิวัติอีกที่ โดนจับได้แล้วก็ฆ่าโดนฆ่าทิ้ง ประเด็นคือทำไม ภาพของเชกาบาล่าเนี่ยหรือเชกูวาร่าเนี่ยนะครับที่เรียกกันในประเทศไทยแบบนี้ว่าเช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 ทำไมถูกนำมาใช้ในประเทศไทยหรือประเทศใดๆก็แล้วแต่ นะครับ ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง ท่านผู้ชมจำไว้เลยนะ เราต้องจำหลักไว้ให้ได้ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์เชิงการเปลี่ยนแปลง นะครับโดยประชาชน นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นภาพเชติดตามหลังรถเห็นภาพเชเกิดเคลื่อนไหวเห็นหมวกแดงไปขายตามตลาดสด ตามห้างสรรพสินค้ามีดาวแดงนะครับ ตามสถานที่ต่างๆเราเริ่มเห็นเนี่ยท่านผู้ชมคิดได้เลยว่ามันกำลังมีการก่อตัวขึ้นมา เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าปฏิวัติ โดยประชาชนเกิดขึ้นมีการพยายามจะใช้สัญลักษณ์เนี่ย หลอกให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาต่อสู้ ในการชุมนุมปี 2552 ปี 2553 สังเกตไหม จะเห็นภาพเหล่านี้เยอะมากแล้วก็มีเสื้อทหารสีเขียวเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในประเทศไทยใช้หลักเดียวกัน นะครับมีความพยายามเอาเรื่องจิตรภูมิศักดิ์ขึ้นมานะครับเป็นภาพเอาเรื่องของปรีดีพนมยงค์ขึ้นมาแต่ปี้ก็มาเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาในการต่อสู้ แต่ คนเหล่านั้นที่ใช้ในการต่อสู้ว่าเป็นนักปฏิวัติเขามีลัทธิความเชื่อไปทางคอมมิวนิสต์ ในขณะที่จิตรภูมิศักดิ์ ผมก็เห็นเอามาทำกันเยอะนะกระบวนการเหล่านี้จิตรภูมิศักดิ์เป็นใคร เป็นอดีตนักศึกษาที่เคยเข้าร่วมกับใครพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นขบวนการก่อการร้าย คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยเอาภาพจิตมาอย่างนั้นอย่างนี้ ไอเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจไปอ่านหนังสือมากอยากจะเป็นจิตเป็นนักปฏิวัติ จิตร ภูมิศักดิ์เสียชีวิตเพราะจับอาวุธสู้กับทางเจ้าหน้าที่และถูกยิงจนเสียชีวิตนะ ยิงกับทางเจ้าที่ของรัฐ ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ใช้ชุดคอมมิวนิสต์ยิงแล้วก็ตาย ก็ตอนนี้ก็มีการปลุกเรื่องของจิตรภูมิศักดิ์เอาภาพจิตรภูมิศักดิ์ขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับ ทางฝ่ายของรัฐ นะครับคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าตกเป็นเครื่องมือและไม่เข้าใจสัญลักษณ์โอ้เข้าใจว่านี่คืออุดมการณ์ของเชกัวล่าก็จะเป็นเชกัวล่าจะเป็นยอดมนุษย์ผู้พิเศษที่เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยหารู้ไม่ว่าสุดท้ายเชกัวล่าถูกล้อมยิงเสียชีวิต ไม่ต่างจาก จิตรภูมิศักดิ์ ไม่ต่างกันเลย นะครับ ผมมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเพราะว่าหุ้นส่วนถามกันมาว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้เกิดขึ้นมา และทำไม จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ก่อนการชุมนุมทุกครั้งไป สิ่งเหล่านี้การทำการเมืองมันจะมีการก่อตัวมีกลยุทธ์การก่อตัวสัญลักษณ์แล้วก็มีวาทกรรมอันนี้คือในส่วนของ สัญลักษณ์ มีการทำสัญลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อปลุกประชาชนขึ้นมา สิ่งนี้ต้องเล่าให้ประชาชนฟังเล่าให้พวกเราฟัง อย่าตกเป็นเครื่องมือ มันเป็นขบวนการที่เรียกว่าขบวนการคอมมิวนิสต์หรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ทำลายประเทศชาติ เราต้องรู้เท่าทันกลยุทธ์เหล่านี้ คนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าตกเป็นเครื่องมือโอ้โหเอารูปมาใส่เป็นเทใส่รูปเชและเท่ แต่ไม่ใช่ หารู้ไหมว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของการเมืองที่นักโกงเมืองกำลังสร้างปฏิกิริยาทางการเมืองเชิงการต่อต้านขึ้นมา เพื่อที่จะ ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พวกเขาเข้าไปสู่อำนาจโดยใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือต่างหาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เคยชม รวมพี่รวมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคงสุริยาแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงรักใจ ร่างกาย วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวไป ใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you. With loving heart so true. That's what I feel so blue. Dear one, was the good of days without the sun? Oh, his nights without the moon. But soon, no more blue day. Whenever I met you, then all my dreams come true.
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ